วันนี้เราจะกินข้าวง่ายๆทุกคน ข้าวเหนียวกับน้ำพริก มันแซ่บ มาพ่อมากินข้าวเหนียวกับน้ำพริกพ่อมา มาเร็วมาเร็ว มามากินกัน ข้าวเหนียวน้ำพริกแล้วก็ปลาทอด แซ่บๆพี่น้อง มาครับ ถึงไหมค่ะ
ถึง
นี่พี่น้องน้ำพริกเขา อร่อยมาก เลอะหน่อยนะ น้ำพริกกินข้าวแบบง่ายๆ ข้าวกับน้ำพริกจ้ะทุกคน น้ำพริกผัดหมู แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอด แซ่บบ่พ่อ
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง นี่พ่อลองจ้ำน้ำพริกเบิ่ง
จ้ำแรงๆแบบถ้วยกระเด็นนะ จ้ำ
แซ่บพี่น้อง ยกให้พ่อเขาดูเดี๋ยว กินกับแตงกวาแซ่บแซ่บพี่น้อง
เยี่ยม ข้าวเหนียวมันไปละลายตรงดั้ง
คืออะไรวะ
เขาบอกเขาไม่ชอบกินข้าวเหนียวมันไปทำลายดั้งเขา ไหนดั้งขอดูหน่อยเลย
มันมาละลายตรงดั้ง
จริงเปล่า ข้าวเหนียวนะแซ่บเด้อ เวอร์ แซ่บเวอร์ บ้านเราขาดไม่ได้เลยพี่น้อง ปลาช่อนทะเลทอดกรอบ อร่อยอร่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ทุกคนมันอร่อยมากๆเลย ดูหมูเยอะมากทุกคน เยอะจริงๆ ดูทุกคน เดี๋ยวจะชิมให้ดูทุกคนว่ามันอร่อยมากๆเลย มันอร่อยจริงๆ อร่อยสุดคุ้มเลยทุกคน ฟินเวอร์